สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือโปเกมอนนะของภาคจีนเขามั้งเนี่ยนะครับ เป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมซึ่งก็ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะผมชื่อเกมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเขียนไว้ด้านล่างแล้วกัน นะครับ แล้วก็ภาคนี้ไม่รู้เป็นภาคของใครนะเนี่ยเนี่ยมัน มันหรือว่าเป็นคนเดิมแต่ว่า เปลี่ยนรูปแบบตัวละครอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ login ได้นะพวกนี้นะได้หมดเลยหรือจะเปลี่ยนเป็นเข้าเป็นเกรดก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วก็เนี่ยครับตามสไตล์เกมจีนใช่ไหมเออนะครับเฮ้ยมีมิวด้วยนะเนี่ยเป็นไง นะมีพี่กบเทพด้วยนะครับ แล้วก็นก นกก็จำไม่ได้แล้วแต่มัน ในตำนานหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่มิววันนะครับผม เป็นยังไงเล่านะฮะโอเค ถ้าผมจำไม่ผิด login นะฮะมันจะมี login เจ็ดวันนะครับผมซึ่งวันที่เจ็ดมันจะได้มิววันสามดาวด้วยนะ เออถ้าจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะช่างมันมันมีแล้วกันเอาง่ายถ้าใครจะเล่นนะโอเคทีนี้เรามาดูการเล่นก่อนดีกว่านะครับผมตัวเกมเนี่ยก็ก็ให้เราเลือกตรงนี้นะครับเป็นการผจญภัยนะครับผม ภาษาจีนหรือมั่วกันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ ด่านสามก็เจอมิววันละอืมกดเข้าไปครับผมตรงนี้คือ เป็นการอ่า เล่นแบบ skip แบบว่าแบบแบบ skip อ่ะเออนะครับผมแล้วก็เลือกเอาว่าจะ skip กี่ กี่ครั้งนะครับอ่านะครับอย่างหนึ่งครั้งก็สิบครั้งแล้วก็ห้าสิบครั้งนะแต่ว่ามันยังล็อกอยู่ แล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับน่าจะ พี ไอ พี ด้วยไม่รู้ อ่ะถ้าจะเล่นก็กดนี่เลย ปุ่มล่างนะครับ แล้วก็ทำการจัดทีมครับผมการจัดทีมก็ไม่ได้ยากนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับผมเป็นตัวหลักหมายความว่า มันตามเนื้อเรื่องมันจะมีให้เราเลือก สามตัวละครใช่ไหมอ่าไฟ พืช น้ำใช่ไหมครับอ่าภาคนี้ก็เหมือนกันนะผมมีให้เลือกเหมือนกันเลยแล้วก็เป็น สามตัวละครเริ่มต้นของภาคแรกๆด้วยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นตัวเนี้ย วิจิกิดาเนะนะครับ ร่างสองจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ฮิโตคังเงะแล้วก็เซนิกาเมะนะครับผมไอตัวเต่านะครับแล้วก็ตัวมัง มังไดโนเสาร์ไฟแล้วกันเออมันยังไม่เป็นมังกรนะ <laughs> เราก็ชอบเลือกตัวนี้นะครับภาค original นะมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม ถ้าใครเคยอ่านนะผมชอบภาคนั้น โอเคตัวอื่นก็จัดลงเลยครับผม อ่านอกนั้นเป็นตัวฟรีหมดเลยนะมันจะแจกมานะครับผม เป็นตัวฟรีหมดเลยแล้วก็มีปิกาจูด้วยนะครับเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นธาตุนะครับคิดว่านะอ่านไม่ออกเหมือนกันแต่บางตัวมันดันมี สองธาตุแบบนี้ไม่เข้าใจนะครับ ก็งงนะครับใครรู้ก็บอกด้วย <laughs> โอเคไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องห่วงฮะแนวเกมตัวเกมนี้มี auto แน่นอน นั่นคือตรงนี้นั่นเองนะในตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับนี่เจอมิวครับผมเป็นไง โอเค อันนี้ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะ นะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ turn ของแต่ละคนนะว่าจะถึงใคร ทำไมมันไม่เริ่มล่ะ ชึบ อ๋อ มัน มันจะต้องเลือก อ่า นี่มาละ ถ้ากดตรงเนี้ย เป็นอีกภาษาหนึ่งมันจะเป็น auto นะครับ อันนี้คือเราเลือกเองได้เลย ก็คือจะมีท่าโจมตีแบบนี้ ส่วนนี้ ulti หรือเปล่าเนี่ยใช้ไม่ได้ อ่า น่าจะใช่ ท่าแรกครับผม แล้วก็เลือกตัวละครนะ ซึ่งโจมตีแถวหลังไม่ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ต้องโจมตีแถวหน้าก่อน เปรี้ยงเขาให้แน่ แอนิเมชันของการโจมตีมัน ผมว่ามันเท่ดีนะ เออ นะ เดี๋ยวลองถ้าเป็นท่าไม้ตายนี่จะเท่ใหญ่เลย อ่ะ เสร็จแล้วก็ผมโจมตีตัวหลังได้เลยนะครับ ก็เอาตัวแบบ เดี๋ยวเอาเราเอานี่ไปด้านหลังทำไมวะ <laughs> เอาตัวที่แบบว่าตัวแท้งๆนะมาอยู่ข้างหน้าก่อน เพราะมันจะโดนตีโจมตีข้างหน้าก่อนนะครับ อืม อืม ไอ้หนู อืม ไอ้หนูภาคแรก นี่เป็นตัวเซตภาคหนึ่ง ภาคหนึ่ง ภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งก็คือ Red Blue Green นะ เออ นะครับ ผมเรียกงั้น ไอ้นี่จำไม่ได้ภาคอะไร อันนี้ถ้าไม่ตายครับผมอ่านเดี๋ยวดู อือหือนายนี่ อ้าว หยุดไปเลยเหรอ บ้าบอ สงสัยถ้าผมไปกดคลิกอีกทีนึงมั้งมันเลยหยุดนะครับ นี่มาแล้วมิวครับผม นี่เราคัตเตอร์ไม่พัดใบพัดอะไรสักอย่างนี่ โจมตีนี่ครับผมชอบพวกอนิเมะนะ ช่วยอ๋อรู้แล้ว นี่ skip ไม้ตาย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูว่ามันเผื่อมันจะออกมาอีกสักรอบหนึ่งวะ อ่ะโจมตีไปฮะ คือมันมีภาษาท่าตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บกับปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันอาจจะเป็นท่าที่เอาไว้ใช้กับตัวละครที่แตกต่างกันหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะผม สังเกตดูบางตัวมันธาตุมันก็มีสองธาตุนะเออแต่ผมไม่รู้มันคือธาตุหรือเปล่านะถ้าใช้ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย นี่นะครับโจมตีมันปิกาจู นี่เรา โจมตีไปครับผม คูณสองแล้วกันจะได้ไวๆนิดนึงอ่ะมาแล้วครับไม้ตายสำหรับตัวนี้ครับผม นี่พี่หมัด มาดึงดึงดึงอะไรทำนองนี้ โดนมิวเหมือนกัน ไอ้ยะ โอ้โดนหมูด้วยอย่างโหด โดนแล้วมึง นี่ นี่อนิเมะมันเท่ดี อืมอืมยังไง เรียบร้อยครับผม <laughs> ประมาณนี้จริงๆมิวมันไม่น่าห่วยขนาดนี้นะ แต่นี่อาจจะเป็นมิวเซินเจิ้นนะครับ <laughs> น่าจะ น่าจะปราบง่ายหน่อย โอเค การเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะผ่านด่าน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มารับรางวัลนะครับ ถ้าดาวถึงนะ ส่วนอันนี้นะครับ เป็น เข้ามาเก็บพวกเศษเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวละคร นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะการเล่นน่าจะเหมือนกัน แต่ว่าลงได้แค่วันละสามรอบนะครับ มันก็ต้องบวกเอา นะครับ อ่ะ ลงเลยแล้วกันนะครับผม ย้ายมาหน่อย ปิกาจูอยู่ข้างหลังไป โอเค ลุย นับอีกสักรอบนึง อันนี้จะปล่อยออโต้ยาวๆนะ ไม่ต้องเล่นเองหรอกช่างมัน ปึ๊บ ลุยเลยนี่กดออโต้ครับ แล้วจบเลย นะฮะ เอ้ย นี่ร่างสองของอันนี้ป่าวะ น่าจะใช่นะ ร่างสองหรือร่างสามไม่รู้จำไม่ได้ อือหือ โดนอีกแล้วกันนะครับ นี่ เรียบร้อย ถ้ามีเสียงไอ้นี่นะแจ๋วเลยนะ อ่า เสียงพวก เสียงของตัวละครอ่ะ เออ นะครับ แต่อาจจะ เอามาไม่ได้หรือเปล่า หรือเขา ไม่ทำมาก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะวุ่นวายนะ มา โดนอีกสิ อันนี้เป็นสายฮิลนะครับผม ก็เป็นตัวละคร ฟรีนะครับ จัดไปลูก อือหือ ไอ้กบ อ้าว ม้อยเลย ตายแล้ว นี่ล่ะ โดนก่อนสิมึง นี่ อืม อืม เรียบร้อย ไม่น่ารอด อ้าว ติดมึนด้วย เรียบร้อยดีครับ ติดมึนก็เรียบร้อยครับ หกหกเธอเลยเหรอ หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่เว้ย อือหือ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยมีด่านต่อไปนะครับ เป็นพิกาจู ร่างอ่า ร่างที่ต้องใช้เนี่ย ต้องใช้หินอะไรสักอย่างเพื่อแปลงร่างนะ <laughs> ให้มันเป็นร่างนี้ เออนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ไม่ซึ่งไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยเป็นร่างที่นิยมนะครับ ทำนองนี้ละกัน โอเคครับผม <coughs> อ่ารับของก่อน เห็นระบบระบบระบบอื่นๆกันบ้างเลยนะครับ อ่า เริ่มจากไอ้นี่เลยด้านบนนะครับ เป็นคล้ายๆ dungeon ต่างๆนะ ก็มียันเลเวลหกห้าเลยนะครับ ก็ไปเล่นกันเองแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ ดูแล้วให้ดูอันนึงแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็น dungeon เจอกับแมวหุ่นยนต์นะฮะ ลักษณะแบบนี้ ก็จัดไปครับผม จัดกับแมวหุ่นยนต์นะครับผม ก็เหมือนแบบลงมาหา อ่า ไอ้นี่แหละ <coughs> ลงมาหาพวก ของอัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดตัวละครนั่นแหละนะ นี่ เจอกับไอ้เหมียวหุ่นยนต์นะ <laughs> เป็นกันดั้มไปเลย บ้าบอ <coughs> ช็อตเอาให้ คิดว่าการเล่นก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่า ก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะ ไม่สิจริงๆมันกดตรงนี้ได้เลยเนี่ย เออ มันกด skip ได้เลยนะครับ เออ ไม่ต้องข้าม บ้าบอก โอเค ต่อมาครับผม เป็นรูปหมัดอันนี้นะครับ เป็นการต่อสู้ นะครับ กับเทรนเนอร์คนอื่นๆนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อืม ไม่รู้ พี พี ยังไงภาษาอ่านไม่ออก ลองดูแล้วกัน นี่ฮะ เลือกเลยนะครับ <coughs> มีของขวัญให้ นะครับ พวกของ reward นั่นแหละ แล้วก็ร้านค้าด้วยนะครับ ร้านค้าเกี่ยวกับ พี วี พี นะ ก็เลือกตัวละครซื้อได้นะครับผม โอเค อ่ะ มันหน้าใครฮะ มันหน้านี่ครับผม โกรสนะ จัดไป ประมาณนี้ <laughs> อ่า ตัวเกม auto ให้นะครับ ของ พี วี พี นะครับผม นี่ อ้าว เราห้าตัวนี่ โอ้ย แต่เขามี rank S ว่ะ <coughs> อ่ะ ก็กด skip ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแบบว่า มันล็อกผลมาให้อยู่แล้วแหละนะครับ ว่าใครจะชนะนะ เออนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูก็แล้วแต่นะครับ แต่นี้ให้ดูคร่าวๆ แล้วก็เลือกของรางวัล นี่มีนี่ด้วยเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ It's the best อืม โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นการจัดทีมนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ลากขึ้นลากลง คลิกๆ แค่นั้น <laughs> แล้วก็ลูก Monster Ball ตรงนี้นะครับผมก็เข้ามาทำการอัปเกรดตัวละครได้นะครับ ซึ่งการอัปเกรด มีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน มีนี่ เพิ่มไปเลย ประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหม ชอบตัวไหนก็อัพไปครับผม อ่าปิกาจูนะประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้มันจะเป็น เนื้อเรื่องหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับอ่านไม่ออกนะตั้งชื่อให้ได้ด้วยนะ อ่า นายไม่รู้อาจจะต้องเสียเพชรนิดหน่อย <coughs> นะครับแล้วก็มีในเรื่องของอ่าตัวนี้ เหมือนเป็นการ อัพ ผมเรียกว่าอัพอะไรดี รูนเหรอ ของแล้วกันของใส่เนี่ยมันเป็นแหวน เออนะครับมีอัพของใส่นะ เอออะไรประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็ กดชึบ นี่อันนี้คือเหมือนอัพแรงนะครับผม ก็ทำนองนี้นะครับไม่มีอะไรมาก <coughs> นี่เห็นไหม อ่านะครับก็ตรงนี้คืออัพแบบ แบบแบบแบบเต็ม max อะเออนะครับ โอเคต่อมาครับผมเป็นเพชรตรงนี้เนี่ยก็คือเลือกใส่ของครับผมได้เลย อืมนะครับจะบวกจะบวกอะไรก็บวกไป นะครับอันนี้คืออะไรวะ อันนี้มันแนะนำใช่ไหมเนี่ย มันแนะนำก็เปลี่ยนสิเฮ้ย เออ นะครับนี่แนะนำเราก็ต้องมาใส่คนนี้เห็นไหมเขาคิดว่าน่าจะเป็นการแนะนำนะ <laughs> นะโอเคต่อมาด้านล่างครับผมก็จะเป็นคล้ายๆอืมอะไรดีอ่ะ <coughs> นี่เหมือนเป็น status ว่าเฮ้ย อันนี้มันเน้นสมดุลนะครับอันนี้ก็เน้นไปทางแบบ ทางพลังชีวิตใช่ไหมแล้วก็ป้องกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็เน้นสมดุลเหมือนกัน นะครับก็ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ เป็นการอัปเกรดอีกหนึ่งขั้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยค่าอัปเกรดก็คืออัปเกรดบวกหนึ่ง นะครับก็ตามหา item เอา ตามด่านพวกนี้นะครับ ตัวนี้อัพได้ไหมอัพได้ก็อัพสิ อ่าเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ ส่วนอันที่สี่นะครับ อันนี้เพิ่มดาวครับผม ใช่เพิ่มดาวก็ต้องมี อ่าให้ครบก่อนเศษให้ครบ นะครับ อ่ะแล้วก็ดาวเนี่ย จะบวก status ด้วยนะโอ้ยมีเจ็ดดาวเลยเหรอสิบดาวเลยเหรอสิบสองดาวเลยเยอะเหลือเกิน นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น skill นะ นะครับบวกได้เลย ค่าตรงนี้ก็จะลดลงนะครับเสียเงินกับเสียตังค์นะไอเสียตังค์กับเสีย point ตรงนี้นะไม่มีอะไรมาก โอเคส่วนอันนี้ล็อกอยู่นะครับไม่รู้คืออะไร <coughs> ปลดล็อกเลเวลยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตัวละครหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองก่อน น่าจะยี่สิบสี่ตัวละครนะครับ เพราะว่าตัวละครน่าจะ max ตาม level ไอ ดี นะ โอเค ตามนั้นช่างมัน ส่วนอันนี้เป็นรูปคล้ายๆการความเปลี่ยนความอัปเกรดแล้วกันนะครับผมเนี่ยมันมันขึ้น ยี่สิบสองทับสามสิบหก นะผมไม่รู้ว่าอัพได้หรือเปล่า อัพไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ล่ะ นี่ตัวนี้ อ๋อ คนละอ๋อตัวนี้เป็นพี่สี่แขนนะครับ ก็ยังอัพไม่ได้อยู่ดี ปิกาจู ตัวนี้ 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 อัพไม่ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ เออ โอเค ขาดอะไรไม่รู้ บวกหนึ่งใช่ไหมอ่ะ บวกหนึ่งสิ มึงหรือเปล่า <laughs> บวกหนึ่งอันไหนวะ ช่องเว็บ อ่า โอเคครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะ ต้องตามเลเวล แล้วก็มีอะไรไม่รู้บวกหนึ่ง ก็คือบวกหนึ่งตัวละครนั่นแหละ จัดไป นี่ แปลงร่าง วิวัฒนาการสิ เออ นะครับ นี่ กลายเป็นพี่บึกนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปก็เป็นพี่บึก สี่แขนนะครับ ก็ต้องเลเวลสามสิบหก อ่ะ โอเค ตามนี้ ตัวนี้ก็คงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นในนี้แล้วก็ อ๋อ นี่ร่างสุดท้ายนะครับ ไอ้นี่ล่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรไม่รู้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับผม มีบอก มี มีทั้งหมดไหม อยากดูตัวละครทั้งหมดนะครับ อืม นี่ป่ะ ตัวละครทั้งหมด ไม่ใช่ มีแค่ตัวเดียวนะ มีทันเดอร์ อันนี้เหมือนตัวละครในเนี่ย ตัวละครพวกเก่งๆนะครับ พวกตัวละครในตำนานนะครับ อ่า นี่ กดมั่วๆ กดเข้ามาครับผม เป็นตัวละคร อ่า ทั้งหมดที่มีนะครับ นี่เลย ในหลัง S บวกครับผม มิวทู นะครับ ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว ในตำนาน นี่ก็ตำนานมัน นี่ด้วยเนี่ย อ่ะ พวกนี้ตำนานหมดแหละ <laughs> ดูดูแล้ว นะครับ เก่งๆหมดเลย นะครับผม เอ๊ะ ทำไมมันดู มันดูน่ารักเชียว สลามมันเป็น S บวกเลยเหรอ โอ้โห แน่นอนนี่ ที เอส นะครับผม พุชิดาเนะนะ แล้วก็อันนี้ร่างเมกาใช่ไหม นี่ ไอ้นี่ตัวที่ผมชอบนะในเกมบอยภาคแรกเลยนะครับ ร่างสามที่ต้องย้ายเครื่องถ้าจำไม่ผิด ย้ายเครื่องแล้วมันจะวิวัฒนาการผมจำได้ โคตรมัน <laughs> อันนี้ด้วยมั้งเนี่ยจำไม่ผิด นี่อีกตัวหนึ่งที่ชอบนะฮะ สไตร์นะฟาดฟันหน้าพัง นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งที่ใช้นะครับผมในในเกมบอยนะเออภาคแรกเลยภาค Red Blue Green นะ นะครับ แล้วก็คาปิกอนนะผมอันนี้ก็ใช้ นี่นกในตำนานอันนี้เป็น ที เอส อ่ะเนี่ยมาบอก เก่งกระตายอันนี้ S ได้ยังไง อันนี้มันต้อง S S S เลยนะเนี่ยโอ้โหเป็น S เป็น S อย่างเดียวได้ยังไงวะบ้าบอใครเอามาตั้ง <laughs> เก่งจะตายตัวนี้ แหม โอเคประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะคิดว่าน่าจะเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยดูดิ ยาวยันข้างล่างเลยนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมาเพิ่มเรื่อยๆแหละ นะครับตามเกมโปเกมอนนะแม่งไม่รู้มีกี่ร้อยตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้แลกอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันต้องมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วถึงจะมาแลกได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ อืมนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเคต่อมาเป็น quest ไม่ใช่ quest อ่ะ quest รายวันนี่หว่าใช่ใช่ <laughs> โอเคก็มารับ item นะครับผม ไม่มีอะไรหรอก นะครับประมาณนี้แล้วก็เป็นกระเป๋าก็ กระเป๋าเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ นะครับ นี่มันก็จะมีแซมแซมภาษาอังกฤษให้ด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะ ก็ดีแหละอืมส่วนอันนี้เป็น เป็นอะไร มันมีบวก status ด้วยนะครับดูดิเป็นฉายาหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เออนะ อันที่สอง หืม คืออะไรครับ อัพได้ไหม มันมีให้อัพครับผม แต่ผมไม่รู้อัพยังไง อ่ะเอาเป็นว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอ่าพวกเนี่ยมันบวกค่าอะไรไม่รู้อะเป็นเกี่ยวกับของเทรนเนอร์นะครับผม ก็มีโอ้มีหลายเลเวลเลย น่าจะเป็น passive skill ของ เป็นเทรนเนอร์นะอาจจะเพิ่มพลังให้กับพวกโปเกมอนต่างๆอ่าโอเค ตรงนี้ครับผมเป็นสมุด ทั้งหมดของโปเกมอนที่มีนะตอนนี้นะ ของของเกมนี้นะ <laughs> แล้วก็กาชาปองนะมาแล้วนะครับอ้าวกาชาปองครับผม เปิดเลยแล้วกันฟรีก่อนชัวร์นี่เปิดกาชาปองเกมนี้ฮะ ชวงโอ้โหได้ปลาดาว A เลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ถือว่าดูดี เปิดอีก เปิดอีก B เอ้ยโหได้ S สามดาวว่ะ ไอ้ยะ ไอ้ยะสามเป็นไง มา นกพักแรก อะไรไม่รู้ไอ้หนู อือหือ อือหือ S มาตัวเดียวบ้าแล้ว S มาตัวเดียวฮะ โอเค อันนี้เป็นใช้เงินใช่ไหม อ๋อเป็นของต่างๆนั่นเองนะครับผมเป็นเศษนะไม่ได้เป็นตัว อ่ะเรามาเปิดตัวนี้กันนะผมเผื่อมีโอกาสได้ S พวก tier แบบพวกนี้นะจัดไป นี่ล่ะ A กันเลยทีเดียว B ด้วย <laughs> โอเคครับผมก็ความเกลือก็ประมาณน่าจะมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่าต่อมาเป็น shop นะฮะ ของครับผมก็เลือกซื้อตามใจชอบนะครับประมาณนี้ แล้วก็จดหมายครับผมเปิดซิได้อะไร เพชรมาอีกน่าจะได้เพชรสักสองสามพันนะว่าได้เปิด <laughs> อันนี้เป็นระบบแชทใช่ไหมเอ่ยไม่รู้เหมือนกัน อ่ะธงนะครับเป็นกิล แน่นอน clan guild อะไรสักอย่าง ถ้วยนะครับน่าจะเป็น achievement ไม่ใช่ว่ะโอ้โหมีมิวทูหรือสามห้าแล้วเหรอ บ้าบอก เข้าไปดูได้ไหมช่วย มีมิวแล้วอะ พลังโหดๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้อันนี้ของสำหรับพี่เซิร์ฟอ่ะพี่พี่พี่ที่หนึ่งนะอันดับหนึ่งของ เกมนี้นะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นระบบเพื่อนเนาะ อ่ามีคนขอมาครับผมอ่ะขอไปก็รับไปนะครับไม่รู้จักกับใครก็ไม่รู้ นะครับวิธีการเพิ่มเพื่อนนะผมกดมาที่ตัวนี้นะฮะแล้วกดบวกเลยชับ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  หรือจะใส่ ไอ ดี ก็ได้นะครับแล้วแต่ ไอ ดี เราดูตรงไหนกันเนี่ยตามสูตรเกมครับผมปุ๊บ ไอ ดี นี่ตรงนี้ เห็นไหม อ่า จริงๆมันจะมีให้เลือกชายหญิงด้วยนะเออนี่นี่นี่ตอนแรกมันจะมีให้เลือกสองคนนี้ นะครับซึ่งการเลือกเทรนเนอร์นะครับผม ผมก็เพิ่งรู้นะตอนแรก บวก status ให้กับเนี่ยมันมีบวก status ด้วยเออนะครับคิดว่าเดี๋ยวหลังจะมีเปลี่ยนเทรนเนอร์เรื่อยๆเห็นไหม นะ ดูแต่ละคน นะครับใครดูอนิเมะหรือ อะไรมาก็น่าจะ พอรู้จักนะครับผมผมก็ไม่รู้จัก เคยเห็นน้องคนนี้ โอเคไม่มี <laughs> นะครับตามนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ช่องแวบ อ๋อมันมีใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะมีบวกอะไรก็ไม่รู้อีกนะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ โอเค ครับผม แล้วก็ ล็อกอินรายวันนะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งอันนี้ก็จะเป็นพวก ของรางวัลอ่ะไม่ใช่พวก เติมเงินนะเกี่ยวกับเติมเงินต่างๆนะครับพวกนี้เติมเงินแล้วก็กิจกรรมนะเออนะครับกิจกรรมพี่กบ หน้าเติมเงินแล้วก็ได้พี่กบไปเลยนะครับ ครั้งแรกนะเติมเงินครั้งแรก อะไรทำนองนี้นะฮะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับผมนี่เป็นการตั้ง setting นะครับ มีแค่นี้อ่านไม่ออก อ่ะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับโปเกมอนภาษาจีนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไปละอ้าวได้ของเฉย อ่ะไทยเป็ดนี่มันมีอะไรให้กดก็รับไปนะครับผม <laughs> โอเค เฮ้ยสแลมว่ะ อ้าวได้ของเฉย เหมือนจะกดได้มั้งเนี่ย กดได้ไหมพวกมึง เออนะป่ะกดได้นะครับผม กดมั่วๆเอา เออนะครับ เออเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคก็ไปละนะครับ